ดิฉันยืนยันว่ากลับโดยสมัครใจไม่เช่นนั้นก็ต้องมีการลากสิ
เออ
ไม่มีการลากเดินขึ้นไปปกติไม่มีอะไรทั้งนั้นสมัครใจค่ะ
เออ เอออยากจะให้คนที่เป็น เอ็น จี โอ หรือสื่อนะครับช่วยแปลคำพูดแพทองธารไปทั่วโลก
ช่วยเออ
จะดีฮะจะดี
ช่วยแปลหน่อยครับ
โชว์ไปเลยครับให้ไปปรากฏใน New York Times Washington Post ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ว่านายกประเทศไทยพูดแบบนี้ว่าการส่งคนอุยกูร์ซึ่งเขาอดอาหารไม่อยากกลับ
อืม
นะครับนายกประเทศไทยประเทศไทยบอกว่าเขาเต็มใจกลับไม่มีการลากเขา
อืม นายกให้เหตุผลประกอบความเต็มใจด้วยประเด็นที่ว่าไม่ได้ลากครับ
รัฐบาลไทยบอกว่าจะไม่มีการส่งกลับไม่มีการเนรเทศยังไงวันนี้รัฐบาลเลิกโกหกเถอะ
อืม
คือคุณต้องยอมว่ามือคุณวันนี้เปื้อนแล้วอะ
ใช่
แล้วเป็นการเปื้อนที่ไม่ใช่แค่เปื้อนระดับประเทศแต่มันเปื้อนระดับโลกไง
อืม
เห็นไหมครับว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นปุ๊บ Twitter ของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐออกมาอย่างรวดเร็ว
ใช่
ท่าทีสถานทูตสหรัฐรัฐบาลสหรัฐมาอย่างรวดเร็ว
อืม
ยู เอ็น มาอย่างรวดเร็วสหภาพยุโรปมาอย่างรวดเร็ว move ทั้งหมดของเกือบจะทั้งโลกเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะมีอะไรที่ร้ายแรงกว่านี้จนประเทศไทยอื้อฉาวได้มากขนาดนี้
อืม
คือแพทองธารเนี่ยนะครับคุณขึ้นมาพร้อมกันบอกว่าจะฟื้นฟูสถานะไทยในเวทีโลก
อืม
ประเทศไทยยุคพลเอกประยุทธ์ถดถอย
อืม
คุณน่ะเป็นคนที่กระชากประเทศไทยให้มันกลับไปอยู่แบบเดิมอีก
<chuckles>
รัฐบาลคุณเนี่ยแหละ
อืม
ที่ทำอย่างนี้แหละนะครับเป็นคนกระชากประเทศไทยกลับไปอยู่ในเลเวลแบบที่พลเอกประยุทธ์เคยทำซึ่งพวกคุณก็รู้มันไม่ถูกสมัยก่อนพอประยุทธ์ทำคุณก็ด่าเขา
อืม ใช่ อืม